ใครที่ชอบนั่งพับเพียบแบบนี้หรือว่านั่งไขว่ห้างนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดที่บริเวณอุ้งเชิงกรานของเรานะครับโดยตรงเลย เวลาที่เรานั่งไขว่ห้างแบบนี้หรือนั่งแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการนั่งพับเพียบนะครับ กล้ามเนื้อสะโพกสองฝั่งเนี่ยมันจะทำงานไม่ balance กันครับทำให้น้ำหนักในการลงเชิงกรานสองข้างของก้นเราเนี่ยมันจะไม่เท่ากันครับ ซึ่งอาจจะทำให้มีเชิงกรานตัวหนึ่งเนี่ยเอียงขึ้น แล้วอีกตัวหนึ่งเอียงลงเพราะว่ามันนั่งไม่ balance กันทำให้ไปกดกับกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังก็จะเกิดการเอียงมากขึ้น กล้ามเนื้อไม่ balance ทั้งสองฝั่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังเกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นใครที่ชอบนั่งแบบนี้นะครับ แนะนำว่าถ้ายังอยากนั่งอยู่หรือจำเป็นจะต้องนั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นไขว่ห้างแบบนี้ไขว่ห้างแบบนี้ แนะนำให้เปลี่ยนอิริยาบถคือเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ อาจจะนั่งประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็สลับขาเป็นอีกข้างหนึ่งอันนี้ก็จะพอช่วยให้อาการดีขึ้นได้ครับ ดังนั้นใครที่ชอบนั่งไขว่ห้างนะ ให้ลองมายืดท่านี้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นท่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้จะยืดที่บริเวณสะโพกทางด้านข้างได้ดี แล้วเราก็ทำค้างไว้นับ หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับ ข้างละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็สลับข้างด้วย ก็จะช่วยทำให้อาการตึงที่บริเวณสะโพกเนี่ยดีขึ้นด้วยครับ ใครที่ชอบนั่งไขว่ห้างให้ลองเอาท่าที่สอนนะไปใช้ดูนะครับ จะคลายสะโพกได้ดีมากๆเลยครับ